โรงเรียนวัดสุวรรณคูหา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา ตั้งอยู่เลขที่ 36/1 หมู่ที่ 2 บ้านถ้ำ ตำบลกระโสม อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา ห่างจากที่ว่าการอำเภอตะกั่วทุ่ง 5 กิโลเมตร บนพื้นที่ 3 ไร่ 3 งาน 90 ตารางวา ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2478 โดยนายขำบุญรอด ศึกษาธิการอำเภอตะกั่วทุ่ง และนายทองสุข หัชวนิช มีนายแปลกทวีรัตน์เป็นครูใหญ่คนแรก เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เป็นเขตพื้นที่บริการ 2 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 2 บ้านถ้ำ และหมู่ที่ 8 บ้านจีน ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 135 คน เป็นนักเรียนชั้นอนุบาล 30 คน และชั้นประถมศึกษา 105 คน มีข้าราชการครูทั้งสิ้น 8 คน รวมทั้งผู้บริหาร ครูพี่เลี้ยงเด็ก 1 คน มีนายบุญลือ สุทธิศักดิ์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า จัดการศึกษามีคุณภาพ ตามเกณฑ์มาตรฐาน เน้นคุณธรรม จริยธรรม น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สุขภาพอนามัยดี ก้าวทันเทคโนโลยี ชุมชนมีส่วนร่วมส่งผลให้เกิดอัตลักษณ์ที่ว่า สุขภาพอนามัยดีมีคุณธรรม และมีเอกลักษณ์ประจำโรงเรียนว่า โรงเรียนสะอาดบรรยากาศร่มรื่น สีประจำโรงเรียนของเราคือสีแดงขาว สีแดงหมายถึงใฝ่เรียนรักความก้าวหน้า สีขาวหมายถึงความสะอาดจิตใจมีคุณธรรม โรงเรียนวัดสุวรรณคูหา เป็นโรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือกให้รับรางวัลดีเด่นหลายรางวัล ทั้งระดับจังหวัดและระดับประเทศ เช่น โรงเรียนผู้นำคุณธรรม สถานศึกษาส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร โรงเรียนดีศรีตำบล สถานศึกษาพอเพียง และรางวัลพระราชทานชมเชยค่ะ
โครงการโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนวัดสุวรรณคูหา เป็นโครงการสำคัญที่ทางโรงเรียนได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องทุกปี เพื่อให้นักเรียนทุกคนปลอดสิ่งเสพติด โรคเอดส์ อบายมุขทั้งปวง เป็นคนดีของสังคม และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ทางโรงเรียนได้ดำเนินงานโดยจัดประชุม วางแผน เพื่อให้ทุกๆฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วมในการกำกับดูแล และดำเนินการในเรื่องดังกล่าวอย่างเป็นรูปธรรม โดยได้ดำเนินการตามมาตรการดังนี้ มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนจัดให้มีการดำเนินการห้องเรียนสีขาว โดยเน้นให้นักเรียนสามารถพัฒนา และป้องกันตนเองให้ปลอดสิ่งเสพติด โรคเอดส์ อุบัติภัย และอบายมุขได้ตามศักยภาพ และปรับตัวให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โรงเรียนได้ปรับปรุงห้องเรียนสีขาวให้น่าอยู่ น่าดู สะอาด และปลอดภัย ทั้งในและนอกห้องเรียน โดยมีผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วม จัดให้มีชมรม To be Number One จัดตั้งกองลูกเสือ โดยจัดกิจกรรมลูกเสือ เพื่อให้ความรู้เรื่องยาเสพติด อบายมุข โดยใช้กระบวนการลูกเสือ มีการบูรณาการการเรียนการสอนยาเสพติดในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด อบายมุขในวันที่สำคัญ จัดกิจกรรมชุมนุม 5 ชุมนุม ซึ่งประกอบด้วย ชุมนุมศิลปะ ดนตรี กีฬา คอมพิวเตอร์ รักการอ่าน ซึ่งมีความสำคัญในการพัฒนาดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่สนใจในเรื่องต่างๆ ได้เข้าร่วมทำกิจกรรมที่ตนเองชอบและถนัด ส่งผลให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีจากครูผู้รับผิดชอบ นักเรียนมีความสนุกสนานกับกิจกรรมที่ตนเองชอบ ไม่มีเวลาที่จะไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้นักเรียนได้ปลูกผัก เพื่อปูพื้นฐานให้นักเรียนมีความรู้และรายได้ระหว่างเรียน โดยน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาดำเนินการ มีการจัดกิจกรรมเข้าค่ายพัฒนาจิต เพื่อให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนทุกชั้นปีออมทรัพย์ไว้กับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูพังงา ปัจจุบันมีเงินฝากร่วม 500,000 บาท กิจกรรมบันทึกความดี กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมนำนักเรียนไปฟังเทศน์และฟังธรรมทุกๆวันพระ มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนได้ดำเนินการคัดกรองนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย โดยจัดโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และดำเนินการต่อเนื่องเป็นรูปธรรมทุกปี มีการวางแผนการดำเนินงาน มีครูประจำชั้นดูแลอย่างใกล้ชิด มีการจัดกิจกรรมเยี่ยมบ้าน เพื่อให้ครูทุกคนได้ทราบสภาพปัญหาที่แท้จริง สามารถให้ความช่วยเหลือ และแก้ไขปัญหาของนักเรียนได้ตรงสภาพความเป็นจริง เช่น มีการมอบทุนการศึกษา แก่นักเรียนที่มีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ มีการซ่อมเสริมนักเรียนที่มีปัญหาด้านการเรียนเป็นต้น มีการสุ่มตรวจปัสสาวะนักเรียนภาคเรียนละ1ครั้ง โดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลกระโสม และสถานีตำรวจภูธรอำเภอตะกั่วทุ่ง หากพบผู้ที่เคยเสพ ก็จะได้จัดทำข้อมูล เพื่อส่งไปบำบัดและรักษา พร้อมรายงาน ไม่มีการปิดบังข้อมูล มีการคัดกรองสำรวจการใช้ยาเสพติดภาคเรียนละครั้ง มีครูประจำชั้นคอยสังเกตพฤติกรรมทุกๆสัปดาห์ มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนได้มอบหมายให้ครูประจำชั้นดูแล รายงานผู้อำนวยการโรงเรียนทราบ และส่งต่อนักเรียนให้หน่วยงานที่ดูแลบำบัดฟื้นฟู หากพบนักเรียนเสพยา มีการจัดค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้กับนักเรียน เช่น ค่ายพุทธบุตร มีกิจกรรมลูกเสือ ค่ายวิชาการ นอกจากนี้ได้มอบหมายให้ครูประจำชั้นทุกคน ดำเนินการด้านจิตบำบัดในโรงเรียน เพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหา มีการจัดกิจกรรมแนะแนว เพื่อให้คำปรึกษาในการปฏิบัติตนที่ถูกต้องให้กับนักเรียน ทั้งนี้ เท่าที่ผ่านมา ไม่พบนักเรียนที่เสพยาหรือติดยาในโรงเรียนแต่อย่างใด มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง โดยจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมตำรวจพบนักเรียน 5 นาทีหน้าเสาธง ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรตะกั่วทุ่ง โครงการครูแด เป็นโครงการที่ให้ความรู้ในเรื่องยาเสพติด อบายมุขได้อย่างแท้จริง มีการจัดครูเวรประจำวันคอยสอดส่องกำกับดูแลตรวจสอบ พื้นที่เสี่ยงในโรงเรียน จัดนักเรียนแกนนำตรวจพื้นที่เสี่ยง เช่น ห้องส้วม มุมอับ และพื้นที่เสี่ยงอื่นๆ มีกิจกรรมโฮมรูม มีการจัดกิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมแนะแนว มีการจัดป้ายนิเทศ เป็นต้น ทั้งนี้ยังได้จัดนักเรียนแกนนำจิตอาสาต้านยาเสพติดประจำโรงเรียน ตามอัตราส่วน 1 ต่อ 20 คน ทั้งนี้ยังได้จัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนให้สะอาด บรรยากาศร่มรื่น น่าเรียน โดยมีนักเรียนจิตอาสา เป็นผู้รับผิดชอบทำความสะอาด รวมทั้งการจัดห้องพิเศษต่างๆ เช่น ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องภาษาอังกฤษ ให้มีบรรยากาศที่ดี มีสื่อที่น่าสนใจทันสมัย เพื่อจูงใจให้นักเรียนเข้ามาใช้บริการ มีอินเทอร์เน็ตไว้บริการให้นักเรียนได้ค้นคว้าหาความรู้ ความบันเทิง สามารถผ่อนคลายความเครียดได้ โดยมีครูคอยให้คำแนะนำช่วยเหลือ มีมุมนั่งเล่นไว้บริการเพียงพอ ไม่เป็นพื้นที่เสี่ยง มีลานกีฬาพร้อมอุปกรณ์ ไว้บริการนักเรียนตลอดชุมชนได้ออกกำลังกายหลังเลิกเรียนทุกวัน มาตรการด้านการบริหารจัดการ การดำเนินงานมาตรการทั้ง 4 มาตรการข้างต้น เป็นผลมาจากโรงเรียนวัดสุวรรณคูหา มีนโยบาย ยุทธศาสตร์ แนวทางการปฏิบัติ กำหนดไว้ในแผนกลยุทธ์ มีแผนงานโครงการและกิจกรรมที่ต้องดำเนินการตามแผนปฏิบัติการประจำปีที่ชัดเจน มีผู้รับผิดชอบดำเนินงาน มีผู้กำกับ ตรวจสอบ ดูแลอย่างครบถ้วน โดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากคณะครู ผู้ปกครอง เครือข่ายโรงเรียน และผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ผลจากการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดสิ่งเสพติดและอบายมุขตามมาตรการทั้งหมดที่กล่าวมาแล้ว โรงเรียนวัดสุวรรณคูหาจึงมีความมั่นใจเกินร้อยว่า โรงเรียนสามารถสร้างเกราะป้องกันที่เข้มแข็ง สร้างความอบอุ่นให้กับนักเรียนทุกคน ให้ปลอดจากภัยร้ายยาเสพติดและอบายมุขทั้งปวง ได้อย่างมีประสิทธิภาพตลอดไป สวัสดีค่ะ